วาระแห่งดาวฟ้าเปิดทาง ดวงการเงินของบางราศีในช่วงนี้ไม่ใช่แค่ดีแต่แรงและเร็ว จนฟ้าต้องจารึก ใครที่เคยติดขัดจะได้หลุดพ้น ใครที่เคยเงียบจะได้เงินก้อนแบบไม่ทันตั้งตัว และนี่คือ4ราศีที่ฟ้าเปิดประตูทองคำเปิดกว้างรับทรัพย์แบบพุ่งพรวด ชื่อของคุณอาจจะอยู่ใน4ราศีนี้ 4ราศีที่ดวงการเงินโดดเด่น ได้แก่ ราศีเมษ แม้งานจะวุ่นช่วงต้น แต่สถานการณ์จะคลี่คลายเร็ว ด้านการเงินจัดว่าปัง เงินเข้าเรื่อยๆ แม้ช้าแต่ได้แน่ ความรักคู่ครองเข้าใจกันดี ราศีพฤษภ งานเปลี่ยนเยอะแต่มีทางออก ด้านการเงินถือว่าดีสุดในรอบเดือน ใครที่กำลังสร้างตัวมีโอกาสตั้งหลักได้จริงจัง ความรักยังคงต้องแบ่งเวลา ราศีเมถุน งานพุ่งแรงเหมือนจรวด ดาวรุ่งแห่งวงการ ความสำเร็จเกินคาด การเงินดีไม่มีพลาด เงินเข้าทุกทาง แถมอาจมีข่าวดีเรื่องโชคลาภ ความรักมั่นคงไม่มีใครมาสั่นคลอน ราศีกรกฎ ปัญหาที่เคยค้างคาเริ่มจางหาย ดวงงานฟื้นสุดๆ การเงินดีจากน้ำพักน้ำแรง ขยันมากได้มาก แนะนำให้ทำบุญช่วยเหลือผู้ยากไร้จะยิ่งหนุนดวงให้รวยไว ความรักยังคงราบรื่น ราศีสิงห์ งานหนักแต่คุ้มเหนื่อยก่อนสบายทีหลัง การเงินไหลเข้าออกเร็ว ต้องบริหารดีๆ ความรักมีรอยร้าวเล็กๆ ต้องใส่ใจ ราศีกันย์ งานสำเร็จตามเป้า มีคนคอยสนับสนุน การเงินโดดเด่นโดยเฉพาะสายลงทุน ความรักมั่นคง แม้ไม่หวานแต่แน่นแฟ้น ราศีพิจิก งานเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงต้องเตรียมรับมือ การเงินโดยเฉพาะการค้าขายโดดเด่นมาก ความรักอาจจืดชืดต้องหมั่นเติมใจให้กัน ราศีธนู งานฟื้นแรงจากร้ายกลายเป็นดี การเงินมาช้าแต่มาก ความรักแน่นแฟ้น ไม่มีใครแยกคุณสองคนได้ ราศีมังกร งานดีเงินเข้าเยอะ แต่รายจ่ายก็หนัก ต้องวางแผนให้รอบคอบ ความรักแน่นแฟ้นมากขึ้นตามกาลเวลา ราศีกุม การงานวุ่นนิดหน่อยแต่จะดีขึ้น การเงินเข้าเรื่อยๆ ถ้ารู้จักเก็บออมจะรวยแบบเงียบๆ ความรักยังพอไปได้ ราศีมีน ดาวรุ่งตัวจริง งานก้าวหน้าไม่หยุด การเงินหลายทาง ไหลเข้าไม่ขาด ความรักพร้อมมีข่าวดีเตรียมเฮได้เลย เมื่อฟ้าเปิดจังหวะดวง คนที่พร้อมจะคว้าเท่านั้นที่จะรวยได้เร็วแรงสมชื่อ โปรดใช้วาระทองคำนี้ด้วยความตั้งใจ ความดีและมือสะอาด ดวงการเงินดีแล้วใจต้องดีด้วย เงินจึงจะอยู่นาน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ส่งต่อพลังงานดีๆ ให้โชคให้เพื่อนรักและเจอกันใหม่คลิปหน้า ดวงดีมีไว้แบ่งปันค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากช่องเลขเสริมดวง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ